คุณยายทำอะไรเนาะยาย ยายสวัสดีจ้า <laughs> โอ้ยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ทำอะไรคะนี่
กำลังตัดฟืน
โอ้ตัดฟืนเอาไว้
จ้า
ติดเต้าบ่คะ
จ้า
โอ้สบายดีไหมคะยาย
สบายดี
หนูนั่งสูงกว่ายายนิดนึง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มาตามยายสองงวดบ่ยาย
โน่ จ้า
เนาะ
จ้า
ที่หนูไม่ได้ตามเพราะอะไรยาย หนูเป็นไข้
เออเหมือนกันเลย 2 อาทิตย์นะเป็นไข้ไม่สบาย
ไม่สบายหนูกลัวติด หนูกลัวติดเป็นไข้หวัดใหญ่
เหมือนกันเลยไอเว้ยไอนะ
ถ้าพูดไปก็โควิดนี่แหละยายเนาะ
จ้า
หนูเป็น
ก็เลยไม่สบายเนาะเหมือนกัน
จ้า เลยไม่กล้ามาเดี๋ยวติดคนอื่น
เนอะ
จ้า
เหมือนกันเลยเขาว่าไอและติดเขาตอนไปบวชเขาตอนนั้นไม่ไปเนาะ ก็เลยกลัวมันติดคนอื่นเขา
อันนี้ดีขึ้นแล้วเลยมาตามยาย ยายฝันดีบ่นี่
จ้ะ <laughs>
<laughs> ฝันดีบ่ค่ะ
ยังไม่ฟันเลยนี่
ยังไม่ฝัน
ฟันนี่เงยแต่มันลืมเนาะ
บ่
เออ
งวดเมื่อกี้ถูกไหมยายนี่
ถูกจะล่างบนเลย
ถูกบนล่างเลย
จ้ะ
44กับ46
444กับ46
ยายได้3ตัวบ่446
446ก็ไม่ได้เอา446 44 454
อ๋อได้44 อ๋อบ่ปาดผิดแต้มเดียวนะยายเนาะจะได้3ตัวตรง
จ้ะ จ้ะก็เลยขึ้น46ด้วย ทำได้ 45ก็เลยเอา10คูณ10ทีนี้
บ่
ก็เอา445เนาะพอดีมันออกมา44 446เนาะ
จ้า
ก็เลยเอา45
<laughs>
46
แล้วก็44ล่างด้วย
จ้ะ
ได้บนได้ล่างโอ้ยายอันนี้เลขคำนวณยายบ่
<laughs> เลยคำนวณนะ
ยายคำนวณไว้ยังคะนี่
คำนวณด้วยลืม
ลืมอีก <laughs> คำนวณแล้วเนาะมาขอดูเลขคำนวณยายก่อนเนาะ
คำนวณแล้ว นี่คำนวณหรือเปล่า
ถ้ายังไม่คำนวณก็คำนวณเนาะ
ตอน ก่อนก็ทุก ได้แต่ล่าง
บ่ โอ้เวลาหนูไม่ได้ตามเลขเข้าเลขถูกเลยเนาะยายเนาะ
ถูกไปสั่งงวดเลย
ค่ะ
แต่งวด ทำได้หลัก6ก็เลยเอา 64ด้วย
ยายคำนวณได้แล้ว ยายคำนวณได้แล้วได้หลัก6บ่ยาย
จ้ะ คำนวณได้หลัก6มัน42เลยก็หลัก6
งวดวันที่1นะคะยาย
จ้ะ
ยายไม่ได้เขียนวันที่เลยเนาะ
มันทีไม่ได้เขียน
จ้ะ 1พฤศจิกายายงวดนี้ เดี๋ยวให้ยายเขียนวันที่ก่อนเนาะ1พยยาย ตัวย่อพอ
บอก
จ้ะ วันที่ 1พย
พอยอ วันที่1พอ
พย
ยอพอยอ
จ้ะ
ยออู้
อ๋อ <laughs>
ไม่ได้
จ้ะ
พอยอ
พฤศจิกายนเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
พย2 2 5 26บ่
2566ยาย
2566
อันนี้คือวันที่นะคะ
ที่นะ
วันที่ ให้ยายจับมาดูหน่อยค่ะ หนูสองมือนะยาย <laughs>
<laughs>
งวดเมื่อกี้ยายก็คำนวณได้
หลักหก
หลัก
หลักหกก็เลยเอา46ด้วยนี่
หก 46 44ได้บนได้ล่าง
64 42จ้า
งวดนี้ก็คำนวณได้หลักหกเหมือนกัน64ยังมาเหมือนเดิมนะยายเนาะ
จ้าไม่รู้เลย
นี่ทำได้อย่างงี้ใช่ไหมยายเนี่ย
จ้า
3ตัวก็3 4 2 1 2 6 3 4 6 2ตัวก็3 4 2 4 6 4นะคะ ตัวเก่ามาอีกแล้วนะคะ
ก็ 62ก็25
อ๋อ6 2 2 5ด้วย
จ้า
โอ้ อันนี้คือสูตรคำนวณของยายสุพรรณนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชม นี่ มาถึงวันนี้ก็เห็น ทำงานนะใส่แต่ชุดทำงานเลยยาย
<laughs> ทำงาน
ไม่มีวันหยุดเลยบ่ยายเนี่ย
ฮะ
ไม่มีวันหยุดเลยบ่
<laughs> ไม่ค่อยหยุด กันนี้ก็เกี่ยวยาให้ฝ่ายเนาะ เอาไฟไปกินน้ำแล้วก็เลยมาเกี่ยวยาเกี่ยวก็เลยมันร้อนก็เลยมา
แสดงว่า อยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมยายก็เลย
<laughs> ก็เลย อันนี้ อยู่ในร่มเปล่าๆก็เลยตัดอันนี้ไว้
ทำก็แก๊กๆไปเนาะยายเนาะเหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็พักนะคะ
<laughs> จ้า จ้า
ยายสุพรรณขยันมากๆเลยนะคะ
<laughs>
สมชื่อเลยยายสุพรรณหลวงปู่สวงตั้งให้ใช่ไหมคะ
จ้า
ตั้งชื่อให้แล้วก็สูตรนี้ก็คือสูตรของ
ของหลวงพ่อแล้ว
หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อหลวงปู่
ของใคร เขาโยนให้เนาะหลวงพ่อโยนให้
ของคนอื่นแต่ว่าเขาโยนให้หลวงพ่อหลวงปู่
ใคร ของคนอื่น เขาให้หลวงพ่อดูแล้วก็หลวงพ่อก็โยนใส่โยนให้กับอันนี้เลยเนาะ
โยนให้ยาย โยนให้ทั้งสมุดทั้งกระดาษเลย
กับแพนี่จ้าตั้งสมุดเลยก็โยนให้ก็เลยมาทำเล่นเล่นกระทูก
นี่ สูตรก็ถูกเนาะ
จ้า
นี่แหละ
ก็มันเข้าเนาะนี่ก็มันเข้าซองอันนี้แล้ว
จ้ะ
ซองงวดแล้ว
ปู่คิดดีแล้วมองทะลุหมดว่า
จ้า <laughs>
สูตรนี้ต้องให้ยายสุพรรณไว้อย่างนั้น
จ้า
เนาะยาย
จ้า
ก็เลยให้ยายสุพรรณนะคะมาทำสูตร
จ้า
ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะยายเนาะ
โยนให้ดู จ้า จ้าตอนนั้นก็เข้าเนาะ45กับ46ตัวเนาะเอาขึ้น46มันก็ถูก
จ้ะ จ้ะ งวดวันที่1พฤศจิกาก็ตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
จ้าแต่มัน 44 ตามนี้เลยไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ก็แค่นี้เลย
จ้ะถูกไม่ถูกก็แค่นี้ยายว่า
<laughs> จ้า
ยังไม่ฝันเนาะยาย
เนี่ย ฟันแต่มันลืม
ฝันแล้วจำไม่ได้
<laughs> จ้า
นะคะ
จำไม่ได้
ไม่ฝันเห็นคุณตาบ่
ไม่ได้ฟันเห็นกันตา
หายเงียบแล้วเนาะ
จ้า
นานเนาะยาย
นานแล้ว
ถึงปีหรือยังคะนี่
ยังผมได้ประมาณ 3 เดือนหรือ4
กี่เดือน
เดือน
เกินนานยาย
นี่ก็เดือนอะไรเดือนมีนาอะไรเดือนอะไรเขาสิ
คุณตานะคะ คู่ชีวิตของคุณยายสุพรรณนะคะ ก็
เดือนมีนา
ได้จากยายไปแล้วนะคะ
เดือนมีนาตอนเขาเสียนะ
อ๋อบ่ มีนา
3 เดือนนะ
อีกเกินนานยายนานอยู่ ได้ครึ่งปีแล้วมั้ง
จ้ะ
5 6 7 เดือนแล้วมั้งยายเนาะ
จ้ะ
แม้แต่น้องชาย
ก็มีหน้านะ
หนูเสียได้3 เดือนแล้วนี่ น้องรองจากหนูน่ะ
3 เดือน4 เดือนว่าก็เดือนมีนาเองเนาะ
จ้ะ
พ.ศ. 65
สูตรคำนวณยาย
เอา66
ตาไม่มาแล้วนะคะอาจจะไปเกิดแล้วมั้งก็ได้นะยายนะ
จ้ะ <laughs> จ้ะ
ตอนแรกๆก็ยังห่วงยายแหละ
ไปหรือวะ จ้ะห่วงอีกนะอ๋อเห็นเดียวก็เห็นเด็กเห็น
ก็เลยมาให้ยาย เห็นบ้างแล้วก็ฝันเห็นบ้างเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ให้ โชคให้ลาภด้วยนะยายเนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นแล้วก็ได้โชคได้ลาภ
ตอนนั้นก็ ตอนฟันว่ามันออก46ตอนนั้นก็ ว่าเขาเอาว่ายน้ำเนาะว่ายไปทีนี้ไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำว่ายขึ้นมา มองไปเห็นตาเขาอยู่ตรงกลางแม่น้ำเขาก็ยืนอยู่ในบ้านบ้านก็สูงบ้านไม้แหละ
จ้ะ
มองไปเห็นเขายืนดู <laughs> เขาอ
ยืนดูยาย
ยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลย
บ่
ยายว่ายน้ำไปทีนี้ก็ว่ายขึ้นมาเนาะ
ว่ายกลับขึ้นมา
จ้าทีนี้ก็ถอดเสื้อแล้วก็ซักแล้วก็มองไปเห็นเขายืนอยู่ในบ้าน
แล้วยายว่ายไปทำไม
ไม่รู้
พอว่ายไป
ว่ายน้ำมึงนะว่ายน้ำอาบน้ำแล้วก็ว่ายขึ้นมานะ
พอว่ายขึ้นมา
อาบกับเสื้อผ้าเลย นี่ก็ว่ายขึ้นมา ถอดเสื้อผ้าก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ซักนั่งซักแล้วก็มองไปเห็นตาก็อยู่ตรงกลางแม่น้ำ
ค่ะ
<laughs> ในบ้าน
โอ้ อันนี้ล่าสุดบอกที่ฝันเห็น
จ้ะ
<chuckles>
<laughs> นี่นะสุดท้ายตั้งแต่นู่นมาไม่ค่อยฝันเห็นเลยจ้ะ
ก็ไม่เคยฝันเห็นอ๋อค่ะ
นี่แหละแค่นี้แหละไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ก็แค่นี้แหละ
อาจจะไปเกิดแล้วเนาะ ค่ะยายให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้าเป็นแนวทาง
แนวทางยายสุพรรณฝันแม่น
จ้า <laughs> นิ่งแม่นแม่น
เล็ก <chuckles> คำนวณก็แม่นบ้างอยู่
พออีนั้นเขาแกว่า เขาว่าจับงูเนาะจับเป็น7เขาก็เอา78เนาะก็ยายว่าต้องเอาคู่เลยจับคู่เลยก็ว่างี้
ยายก็เลยตีได้เลยกับความฝัน
จ้า <laughs> ก็เลยจับคู่เลย
44
จ้า
กับ46
จ้า
โอ้บนล่าง แอดมินไม่ได้ตาม2 งวดนะคะงวดนี้งวดวันที่1พฤศจิกา
จ้า จ้า จ้า
ก็มาตามให้ท่านผู้ชม FC เหมือนเดิมนะคะ
เออ
แสดงว่า FC ที่หนูมาตามยายนี่ รอดูหรือเปล่าเนาะรอใช่ไหมยาย
<laughs> รอ
นี่ทำไมไม่เห็นมาใช่ไหม
เองนะแต่ว่า สงสัยไม่ทุกข์กับเขาไม่มาว่า เรือบอกเขาว่า คนอื่นเอาลุง แน่ลุงสุทนพี่สุทนก็ถามว่าไหนมึงที่เขาไม่ได้มา ไม่ได้มาสงสัยว่าไม่ทุกข์ก็ไม่ต้องมาเด้อ <laughs> เขาก็ว่าเออจริงว่าเนาะเขาว่าไม่ถูกกับเขาไม่มาเนาะ
อืมที่ไหนได้
ทีนี้ ทีนี้ก็ทำได้ทุกล่างบน
ที่ไหนได้แอดมินก็ไม่สบายแล้วกัน
<laughs> ไม่สบายเหมือนกันเองอยู่2 อาทิตย์เนาะ
จ้ะ
ทีนี้ก็ตอนไปบวชก็ต้องกางเต็นท์เนาะอยู่คนเดียวเนาะ
จ้ะ
คนอื่นก็ว่ากางเต็นท์เดี๋ยวไม่มันติดคนอื่นเขา
อืม
มันยังไออยู่เขาว่ามันไอเป็นระยะในตอนนั้นอุ้ยมันไอนะไอทั้งคืนเลย
อืม อืมไอทั้งคืนเนาะยายเนาะ
<laughs> จ้า
อ่ะอันนี้คือสูตรคำนวณของยายนะคะ
จ้า
อ่ะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้นะคะ
จ้า
เดี๋ยว ถ้าแอดมิน ไม่ลืมก่อนบางมันไปหลายที่นะยายบางครั้งน่ะ
จ้า
จะได้มาตามความฝันให้อีกรอบหนึ่ง
จ้า
ถ้าแอดมินได้มาตามความฝันก็จะลงให้ท่านผู้ชมด้วยกับความฝันของยายสุพรรณนะคะ
จ้า
อ่ะวันนี้งวดนี้นะคะก็
จ้า
ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะคะสำหรับแนวทาง
จ้าขอบคุณค่ะแนวทางเฉยๆไม่รู้โอ้แต่ทำตามหลวงพ่อให้สูตรก็เลยทำเล่นๆไป
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ จ้ะ